มาดูเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับที่ผ่านมาคนไปลงทะเบียนหลายจุดหลายกระทรวงกันเหลือเกินนะครับทั้งกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงการคลังไปลงทะเบียนที่ธนาคารของรัฐ พอไปออนไลน์ข้อมูลแล้วมันภาษาอังกฤษก็เลยมันไม่ซิงก์กันนะครับบางทีข้อมูลก็ไม่เห็นนะครับท่านผู้ฟังครับ ล่าสุดครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับก็ได้ให้มีการประชุมแก้ไขกฎระเบียบเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับใครก็แล้วแต่ที่ไปรับเงิน หนึ่งหมื่น แล้วติดปัญหาปัญหาอะไรเอ๊ะฉันไม่มีข้อมูลเลยข้อมูลฉันไม่อัปเดตเลย ที่ประชุมก็ให้สรุปอย่างนี้ครับว่า จากวันนี้เนี่ยนะครับ ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้าก็คือหกแปดเนี่ยนะครับรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่อีกครั้งส่วนจะเป็นวันไหนยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวรอฟังรายการหรือฟังประกาศจากทางราชการหรือว่าในจังหวัดของท่านได้นะครับสรุปก็คือจากวันนี้รัฐบาลจะต้องเปิดให้ลงทะเบียนใหม่อีกครั้งเพื่อที่จะทำข้อมูลให้มันตรงกันไม่ติดขาดใส่เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเข้าไปปุ๊บรู้เรื่องเลยว่านายจิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยเป็นคนที่จะต้องได้รับเงินช่วยเหลือหรือถ้าเป็นคนที่ต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสรุปนะครับไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้าก็คือหกแปดก็จะได้มีการเปิดลงทะเบียนใหม่เมื่อสักครู่นี้ผมได้โทรศัพท์หาท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับท่านก็ตอบมาฝากบอกพี่น้องประชาชนครับว่า เร็วสุดเนี่ยนะครับพยายามจะทำให้ได้ในเดือนมกราคมเที่ยวกันหลังปีใหม่แล้วก็ค่อยไปลงทะเบียนเพิ่มเติมเพื่อที่จะรับสิทธิเยียวยาที่จะเริ่มมีขึ้นในช่วงต่างๆตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะครับสรุปนะครับจะเปิดลงทะเบียนประมาณต้นปีไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมครับ